และนี่คือจุดสำคัญนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ผมโค้ชคนมา บางคนนะเอาแต่ favor แฟน คือเอาใจแฟน ใส่ใจแฟน รักแฟน ตามแฟน ติดแฟน หนึบแฟน เป็นทาสแฟน จนเราลืมอ่ะ เราลืมตัวตัวเราไปอ่ะ เรามองข้ามตัวเราไป แล้วเรามองว่าความสุขของแฟนคือความความสุขของเรา ซึ่งจริงๆ คนบางคนอยู่ในสภาวะนี้คือทุกข์ เพราะว่าเรากำลังเอาตัวเองไปอยู่ในกรง โดยที่คุณไม่ตั้งใจ แล้วคุณก็ได้แต่คิดว่าเฮ้ยมันมันบางอย่างมันขาดหายไปในชีวิต ผมไม่ได้บอกถึงคู่รักคุณที่นอกใจคุณนะ ไม่ได้พูดเรื่องแบบนั้นเลย เอาแบบโคตรโคตรดีเลยแล้วกัน คุณคบกับผู้ชายเอาใจเขาใส่ใจเขา แล้วคุณไม่ได้มองความต้องการของใจคุณ คุณอยากทำอะไร อย่างเช่นสมมุติคุณอยากทำอันนู้นทำอันนี้ อยากไปเที่ยวรอบโลก อยากทำธุรกิจบางอย่าง อยากตามฝันบางเรื่อง เออ แล้วคุณก็ลืมมันไป แล้วคุณก็คิดมันไม่สำคัญเท่าชีวิตคู่ของเราหรอก แต่พอคุณคบกันสักพักหนึ่ง แฟนคุณมีชีวิตเป็นมี passion ของเขา ถูกไหมอ่า ในขณะที่ตัวคุณ passion คุณไม่มี แต่ว่าทำเพื่อ passion แฟนอย่างเดียว คุณเองก็จะรู้สึกในวันหนึ่งว่าเฮ้ยบางอย่างขาดหายไป คือผมผมจะดีใจมาก ถ้าคุณกับแฟนได้ทำร่วมกัน แล้วก็สมมุติว่าคุณแฟนทำอะไรอ่ะเป็นเป็นวิศวกรทำเกี่ยวกับ production อุปกรณ์บางอย่างขึ้นมา แล้วคุณเป็นฝ่ายขายฝ่ายการตลาด แล้วคุณชอบด้านการขายการตลาดเนี้ย เออ make sense มันมันจูนได้มันมันมันดีมาก แต่มันไม่ได้มีทุกคู่อ่ะที่มันจะทำได้แบบนั้นถูกไม่ถูก ในใครในที่นี้ครับ ที่คุณเดินตาม passion ของแฟนหรือคนรักคุณ เพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่มี passion ของตัวเองเลย ไม่ได้ทำอะไรสิ่งที่ตัวเองรักเลย ถ้าใครที่ไปตาม passion คนอื่นเพียงอย่างเดียว คุณกำลังให้โลกกำหนดคุณ และสุดท้ายคุณจะเศร้า คุณจะรู้สึกไม่มีค่าในตัวเอง เออจำไว้นะไอ้เคสนี้ผมไม่ได้พูดถึงแฟนคุณมองไม่เห็นค่าคุณไม่ใช่ แต่แต่คุณเองอาจจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองที่ว่าฉันฉันเกิดมาทำไมวะฉันอยู่ไปทำไมวะ ใน moment หนึ่งคุณจะคิดได้นะใน moment หนึ่งในจังหวะหนึ่งในชีวิตคุณจะคิดนี่จะคิดสิ่งที่ผมพูด วันนี้คุณอาจจะไม่คิดคุณอาจจะคิดว่าโอ้โหโค้ชขอให้ไม่มีแฟนเถอะวะขอให้มีมีคนมาดามใจเถอะวะขอให้มีไม่โสดเถอะวะฟังผมไว้ดีคำพูดผมเป็นเป็นจริงเสมอและจะตลอดชีวิตของคุณ ตลอดไปตลอดกาลตัวคุณคืออันดับหนึ่งของเรื่องนี้ เรื่องนี้คือเรื่องของชีวิตคุณ เวลาเราไปขึ้นเครื่องบิน ใครได้ฟังบ้างเวลาเขาก่อนจะขึ้นเครื่องบินก็จะมีการ brief ความปลอดภัยถูกป่ะเรื่องของ safety และหนึ่งในนั้นคือการ ช่วยเด็กอ่าสมมติคุณมีลูกไปด้วยช่วยเด็ก ห้ามช่วยเด็กก่อนตัวคุณต้องช่วยตัวเองก่อน คุณต้องหายใจก่อนแล้วคุณค่อยช่วยเด็ก เพราะถ้าตัวคุณไม่รอด คนอื่นที่คุณจะช่วยก็ไม่รอดดังนั้นถ้าวันนี้คุณมองความสุขของคนรักหรือแฟนคุณเป็นหลักขอให้คุณ คิดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคิดสักนิดหนึ่งกัน นี่แหละโค้ชกำลังสอนให้คุณรักตัวเอง